ทีทูมาเยือนเด็กๆแล้ว สวัสดีครับ เด็กๆรู้ไหมว่าเวลา ที ทู จะรับข้อมูลต่างๆ ที ทู จะต้องแยกแยะประเภทของข้อมูลก่อน และ ที ทู จะบอกให้ว่าเด็กๆเองก็ต้องรู้จักประเภทของข้อมูลกันด้วยนะครับ ตามมารู้จักประเภทข้อมูลในหน่วยความจำของ ที ทู กันเลย ข้อมูลมีสี่ประเภทนะครับ ประเภทแรก ข้อมูลที่เป็นตัวอักษร ซึ่งก็คือข้อมูลที่ประกอบไปด้วยตัวอักษรและตัวเลขที่ไม่ใช่การคำนวณ ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ เช่น หนังสือพิมพ์ ป้ายประกาศ ทะเบียนบ้าน และทะเบียนรถยนต์ ประเภทที่สอง ข้อมูลที่เป็นตัวเลข คือข้อมูลที่ประกอบไปด้วยเลข ศูนย์ ถึง เก้า ใช้ในการคำนวณ เช่น ตัวเลขแสดงคะแนน หรือราคาสินค้า ประเภทที่สาม ข้อมูลภาพ ซึ่งก็คือ ข้อมูลที่เป็นภาพ มีทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว เช่น การ์ตูน หรือภาพยนตร์จาก วี ซี ดี ภาพวาด และภาพโปสเตอร์ เป็นต้น ประเภทที่สี่ ข้อมูลเสียง ซึ่งก็คือ ข้อมูลที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสทางหูในการรับรู้เสียง ทั้งเสียงจากวิทยุ โทรทัศน์ และโทรศัพท์ รู้จักประเภทข้อมูลทั้งสี่แล้ว ก็ต้องรู้จักการรับรู้ข้อมูลโดยใช้อวัยวะต่างๆของร่างกาย หนึ่ง ข้อมูลในการมองเห็น เช่น ตัวเลขและภาพ ซึ่งเราใช้ตาในการมองเห็นนะครับ สอง ข้อมูลในการฟัง เช่น ข้อมูลเสียง เราใช้หูในการฟังยังไงล่ะ เด็กๆ สาม ข้อมูลจากการสัมผัส เช่น ข้อมูล ความร้อน ความเย็น และลักษณะรูปร่างของสิ่งต่างๆ เราใช้มือและเท้าในการสัมผัสนั่นเอง ที ทู บอกเรื่องข้อมูลไปตั้งเยอะ ลองสังเกตดูนะว่าชีวิตประจำวันของเด็กๆใช้ข้อมูลประเภทไหน สำหรับวันนี้ ที ทู ลาแล้ว สวัสดีครับ